สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับทิ้งท้ายยูโร สองพันยี่สิบ ในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของทัพอาซูรี่ทีมไร้เทียมทานแห่งยุโรป ขอแสดงความยินดีกับแชมป์สมัยที่สองของอิตาลีด้วยนะครับจากการเอาชนะจุดโทษทีมชาติอังกฤษไปสามประตูต่อสองครับ จากการรอคอยมายาวนานถึงห้าสิบสามปีนะครับคู่นี้เนี่ยในเวลาเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง ครับลุคชอยิงนำก่อนและโบนูชีเนี่ยมาตีเสมอได้นะครับในช่วงของครึ่งเวลาหลังนาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับและจากนั้นเนี่ยก็ดวลจุดโทษกันนะครับผมทางด้านของอิตาลีเนี่ยยิงพลาดคือเบลติและก็จอร์จินโญ่นะครับในขณะที่อังกฤษเนี่ยยิงพลาดคือแรชฟอร์ดยิงไปชนเสาและก็ซานโชกับซาก้ายิงไปติดเซฟของดอนนาลุมมาและอิตาลีก็เลยเป็นแชมป์ไปในคราวนี้นะครับโดยอิตาลีนะครับชนะรวดมาเลยครับในรอบแบ่งกลุ่มแบบ clean sheet ด้วยนะครับ สามศูนย์ ตุรกี สามศูนย์ สวิตเซอร์แลนด์และก็ หนึ่งศูนย์ ต่อเวลส์นะครับรอบสิบหกเนี่ยพวกเขาครับสามารถเอาชนะออสเตรียไปได้สองต่อหนึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษจากนั้นครับรอบไปสุดท้ายเนี่ยเอาชนะเบลเยียมได้สองต่อหนึ่งแล้วก็รอบรองครับเสมอกับสเปน หนึ่งหนึ่ง ในเวลาแล้วก็ชนะจุดโทษไปสี่ต่อสองครับโมราต้ายิงติดเซฟและจอร์จินโญ่ยิงปิดอย่างสวยๆอย่างนิ่งเลยทีเดียวนะครับผมและก็รวมไปถึงในรอบชิงชนะเลิศครับภายใต้แฟนบอล หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะครับผู้ตัดสินวันนี้เนี่ยเป่าดีมากครับบิยอนคุยเปอร์นะครับผู้ตัดสินชาวเนเธอร์แลนด์นั้นเป่าสุดๆนะครับคิดเห็นยังไงกับผู้ตัดสินคนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้สำหรับผมเนี่ยผมว่าเขาเป่าดีมากแล้วก็ทันเกมมากๆเลยนะครับอิตาลีเนี่ยยิงไม่เข้าคือเบลติแล้วก็จอร์จินโญ่กับส่วนอังกฤษเนี่ยแรชฟอร์ดซานโชซาก้ายิงไม่เข้าครับสุดท้ายเนี่ยแชมป์ก็เลยเป็นของอิตาลีไปในคราวนี้ครับซึ่งอิตาลีเนี่ยการเป็นแชมป์ครั้งสุดท้ายเนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าหกแปด ที่พวกเขาเนี่ยเป็นแชมป์และก็เป็นเจ้าภาพนะครับนัดชิงเนี่ยเอาชนะยูโกสลาเวียไปได้ครับต้องเตะกันสองนัดนะครับเกมแรกครับแปดมิถุนายนในปี หนึ่งเก้าหกแปด เนี่ยเตะที่สตาดิโอโอลิมปิโกที่โรมนะครับแฟนบอล หกหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเจ็ด คนเกมนั้นเนี่ยเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ทำอะไรกันไม่ได้ครับทำให้เกมที่สองเนี่ยต้องมาเตะกันใหม่ครับเป็น replay match สิบมิถุนายนในปี หนึ่งเก้าหกแปด ครับเตะที่เดิมครับสตาดิโอโอลิมปิโกครับว่าคราวนี้นะแฟนบอลน้อยลงครับ สามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบหก คนนะครับอิตาลีเนี่ยชนะไปสองประตูต่อศูนย์ในคราวนั้นแล้วก็เป็นแชมป์เดียวแล้วก็แชมป์แรกในยูโรของอิตาลีนั่นเองนะครับผมจากนั้นครับอิตาลีเนี่ยก็ห่างหายจากถ้วยนี้ไปอย่างยาวนานครับหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยเป็นเจ้าภาพกระจบที่สี่ หนึ่งเก้าแปดแปดครับจบที่สามร่วมนะครับผมรอบรองไปแพ้ต่อรัสเซียไปสองต่อศูนย์ครับจากนั้นครับยูโรสองพันเนี่ยพวกเขากลับมาสู่รอบชิงอีกครั้งครับแต่ว่าก็แพ้ฝรั่งเศสไปสองต่อหนึ่งเจอ golden goal ของเตรเซเก้ซัดเข้าให้นะครับพอถึงสองพันสิบสองครับพวกเขาเนี่ยเข้าสู่รอบชิงอีกครั้งครับแต่ว่าก็แพ้ต่อสเปนไปสี่ต่อศูนย์จนกระทั่งคราวนี้ครับ มาสู่ยูโร สองพันยี่สิบ ครับโรเบโต มาชินีนำทัพมาและก็เล่นได้อย่างสวยสดงดงามครับอิตาลีไม่ได้เล่นบ้ารับเหมือนเดิมครับแต่ว่าคราวนี้สมดุลแล้วก็บุกได้อย่างสนุกสนานครับไม่ว่าจะเป็นอิโมมิเล่อินซีเย่เบลาดี้เคียซ่าและก็อีกหลากหลายคนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็เล่นได้อย่างสุดมันนะครับและพวกเขาเนี่ยก็สามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จครับแถมทำสถิตินะครับยังไม่แพ้ใคร สามสิบสี่ เกมติดต่อกันในทุกรายการเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่ามาชินี่เข้ามาคราวนี้นั้นผลงานยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ได้ชื่นชมความยอดเยี่ยมของมาชินี่และก็เหล่าสตาฟนะครับอย่างลอมบาโดเดอรอสซี่แล้วก็มาถึงเวียรี่และก็อีกหลากหลายคนนะครับซึ่งความสำเร็จนี้นะครับเป็นถ้วยที่หกครับในรายการเมเจอร์ของอิตาลีนะครับสองถ้วยยูโรครับหนึ่งเก้าหกแปดและก็สองพันยี่สิบนะครับผมแล้วก็อีกสี่ถ้วยฟุตบอลโลกครับหนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าแปดสอง แล้วก็สองพันหกนะครับผมและคนที่ช่วยทีมคว้าแชมป์เนี่ยนอกเหนือจากตัวรุกนอกเหนือจากผู้จัดการทีมก็คือผู้รักษาประตูอย่างจารุจิดอนนารุมาครับเซฟไปทั้งหมดในสิบเอ็ดครั้งครับในการแข่งขันในคราวนี้และก็บวกอีกสามจุดโทษนะครับเซฟโมราตาซานโชแล้วก็ซาก้าพาอิตาลีเป็นแชมป์ได้สำเร็จนะครับผม และดอนนารุมาครับก็สามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบ คราวนี้ไปครองได้สำเร็จนะครับแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูคนแรกที่คว้ารางวัลนี้มาครองได้ด้วยนะครับเพราะในรายของปีเตอร์ชไมเคิลครับได้รางวัลนี้ไปครองก็จริงนะครับผมแต่ว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ในตอนนั้นเนี่ยที่เดนมาร์กคว้าแชมป์ได้ยังไม่ได้มีการประกาศและก็มอบรางวัลนี้เกิดขึ้นนะครับผมทำให้ทางด้านของดอนนารุม่ากลายเป็นผู้รักษาประตูคนแรกที่ได้รางวัลนี้อย่างเป็นทางการนะครับผมและการคว้าแชมป์นี้ครับทำให้นักเตะของอิตาลีนั้นรับเงินโบนัสอื้อซ่าอย่างแน่นอนจากสมาคมฟุตบอลนะครับผมรวมไปถึงการคว้าแชมป์ครั้งนี้เนี่ยอิตาลีได้เงินราวๆประมาณสักสามสิบสี่ล้านยูโรเลยทีเดียวครับโดยต้องบอกแบบนี้ครับว่าแค่เข้ามาสู่รอบ ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้ายเนี่ยก็รับเงินไปแล้วครับ เก้าจุดสองห้า ล้านยูโรนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงในรอบแบ่งกลุ่มนะครับถ้าคุณชนะเนี่ยรับไปเลยครับ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรถ้าเสมอ เจ็ดแสนห้าหมื่น ยูโรนะครับผมและถ้าเข้าสู่รอบสิบทีมสุดท้ายครับรับไปเลยสองล้านยูโรถ้ารอบแปดทีมสุดท้ายครับรับไป สามจุดสองห้า ล้านยูโรเข้าสู่รอบรองครับห้าล้านยูโรและก็ถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยเจ็ดล้านยูโรนะครับซึ่งอังกฤษเนี่ยได้ไปครับเจ็ดล้านยูโรและทีมแชมป์เนี่ยได้ไปสิบล้านยูโรด้วยกันนะครับรวมแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จอยู่ที่สามสิบสี่ล้านยูโรโดยประมาณนั่นเองครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอิตาลีกันด้วยและกันนะครับผมโหเหล่าแนวรุกนะครับทำผลงานกันได้อย่างโดดเด่นครับอิโมมิเล่อินซิเยเคียซ่าแบราดี้หรือว่าจะเป็นเปซีน่าที่ก็ทำประตูได้รวมไปถึงโบนุชชีแล้วก็ดอนนารุมาจริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกคนของอิตาลีครับทำผลงานกันได้อย่างโดดเด่นครับเวลติแดนกลางก็ยอดเยี่ยมรวมไปถึงมหาเทพจอร์จินโญ่ร่างทองนะครับผมทำผลงานได้โคตรโดดเด่นและก็ถือว่ามีลุ้นคว้าบอลลงดอร์ได้เหมือนกันนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่า เลวันดอฟสกี้เนี่ยมีเพียงแค่หนึ่งแชมป์ในบุนเดสลีกาถึงแม้ว่าจะยิงเยอะนะครับแต่ว่าจอร์จินโญ่คนนี้ครับน่าสนใจคือมีส่วนร่วมครับในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นตัวจริงและก็เป็นตัวจริงทุกเกมในเกมการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบ ในคราวนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นครับและเดี๋ยวก็ต้องมารอดูนะครับว่าอย่างฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกับยูฟ่าซูเปอร์คัพถ้าได้แชมป์อีกเนี่ยผมว่าภาษีแกดีขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับโอกาสอาจจะคว้าบัลลงดอร์เนี่ยยากครับแต่ว่าติดหนึ่งในสามผมถือว่ามีโอกาสครับเต็งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเมสซี่ครับเต็งสองอาจจะเป็นเลวานแต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยจอร์จินโญ่เต็งคว้ารางวัลนี้มากกว่ากองเต้ไปซะแล้วครับส่วนแฮร์รี่เคนเนี่ยพอไม่ได้แชมป์ยูโรก็ปิ้วหายไปในกลีบเมฆอย่างแน่นอนทีเดียวนะครับคิดเห็นยังไงกับอิตาลีในคราวนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยครับคุณเชียร์ทีมนี้หรือเปล่ายังไงผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวของทัพอัสซูรี่ทีมไร้เทียมทานแห่งยุโรป เรื่องเด็ดเจ็ดยับกับยูโรสองพันยี่สิบวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ